เอาก้อนอิฐมาวาง เดี๋ยวฉันไปหาก้อนอิฐมาวาง
โอ้ทำไมปลาหมึกมันใหญ่อย่างเงี้ย
เทียมมันเปื้อน
นิ้วกินอะไร
หนึ่ง
กินอะไร
เวลาตะล่าง
ปลายาจะย่าง
เวลาตะล่าง
ย่างลูกย่างไม่ใช่ล่าง
โอ้ยทำอะไร ไม่ ไม่ ตัวก็ขอใจให้มา ไม่รถนี้ ไม่ รถของเรา นายนี่รถของนายจำชอบเป็น
โอ้
เจี๊ยบต้องมาถ่ายฝั่งนี้ จะชี้ให้ดูเอาลูกไหน
ลูกนี้ใช่ไหม
เนี่ยลูกฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยน้องเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ย
ไม่ไม่มันจะสุกแล้วลูกฝั่งนี้เอาลูกนี้
เนี่ย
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 เอาลูกนี้
ก็ล
ปีนขึ้นไปจนสุดเลย สุดบันไดเลย
ูกฝั่ง
เนี่ยเอาลูกนี้ ลูกใหญ่ได้สองครก
บิดบิด
เนี่ยลูกนี้
บิดเลย
โอเค บิด โอเค ไม่โยนครับ ไม่โยน
ไม่โยนโชว์ให้ดูเฉยๆอ่ะ โอ้ซื้อบันไดมาละ
ลงมาได้
รถคันนี้เร็วกว่าเรือไปเกิน
อ๋อนี่มันก็เหลืองแล้วนะยายเนาะ
ใช่ไอ้ลูกที่เจี๊ยบบอกมันจะสุกแล้วเก็บลงมา5
ฉันนั่งเรือของนายได้ไหม
ลูกอยู่ในนั้นนะเอาไปกินด้วย
เรือของนายเร็วมาก
โอ้เดี๋ยวจะกินก่อนเลย
นี่
ชอบกรอบๆ
งอน วันนี้ฉันไม่ได้เราต้องไปกับเพื่อน มีต้องทำด้วย มีต้องทำด้วยแล้ววิ่งเป็นวงกลมกัน ตรงนี้มีคน มาเล่น เรือกัน นั่นคือ มา อะไรเนี่ย
ต้องค่ะปิดประตูด้วย
มันปลาน้อยหรือเปล่า
ยายจะสับมะละกอนะคะ
ไหนมันละโก
นี่ไง
ยายจะกลับนะ ยายจะทำอะไร
ทำส้มตำ
ตำ ตำตำ
ยกไป
ไม่แล้วก็อย่าหมดไปนะ
ยุก็กินเลย
ยูก็กินของยูสิแม่กินอันใหญ่ แม่กินข้าวเหนียวอันใหญ่
ยูก็จิ้มซอสไปเลย
แม่ ทำไมไม่ครับ
จิ้มซอสอร่อย
เอาไม่เผ็ดใช่ไหม
ก็ต้องเผ็ดสิยายอร่อย
นอนก่อนนะ ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดจริงอันเดี๋ยวนี้เราไม่กินเผ็ดกันแล้ว
ไม่ได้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 
อะไรอ่ะ ทำไม
เอาแม็กกี้ไหมครับ
เอา เยอะ
ขนมจีนคลุกแม็กกี้ค่ะ
เหยาะ เหยาะเองเหยาะเองลูก
เยอะๆ อันนี้ไหมอันนี้ใส่
เจ็บมือ
อันนี้ไหมครับเอาอันเล็กเหรอ
เจ็บมือ
มาเดี๋ยว
อืมไข่
ก็จะใส่เยอะเลย
เปิดตรง
ใส่ใส่
เยอะเลย
ไม่เยอะมาก แค่พออร่อยพอ
เอานี้ใส่นี้ไหมครับ
อยากใส่อ่ะ
เอาอยากใส่
โอเคโอเค
อันนี้
มะนาว
เอาใส่ใส่เร็วๆ
ไม่ใส่ฟ้าใส่ฟ้าใส่
ใส่ฟ้าใส่เสร็จยัง
แต่ชอบกินฉันนะเพื่อนนะ
ชอบกินซอสแม็กกี้นะ
โน่นไปถ่ายโน่นมั่ง
ขนมจีนอ่ะ
ใส่ซองแม็กกี้นะเอาให้พี่ยุ
คุณอรยา
มีใส่นี่ใส่นี่อันใหญ่ๆอันนี้เหรอ
เช็ดมือพี่สายด้วย
กระดาษเปียกไม่มีเนาะ
ไม่ได้เช็ดตู้ให้พี่สาย
เห็น
มีแต่ทิชชู่
ใส่แม็กกี้ครับ
ยูเบาๆยูเบาๆเบาๆ
ใส่น้ำจิ้มเพิ่มไหมครับเอาไหม
เก่งมากพี่สายฟ้าเอาช้อนมาเอง สายฟ้าตัก
ชิมก่อนนะ
ถือพี่สายฟ้าถือถ้วยเข้าไปด้วย
นี่แต่ว่าเอาส้มไหม
โยให้มันสุก
ส้มไหมครับ
แล้วก็จะไม่ดีกว่า
กินได้
สายฟ้าหิวมากเลย เอาซ่อมดิพี่สายฟ้า สายฟ้าเอาซ่อมดู เอาซ่อมเอาซ่อม
อืม ชิมอร่อยแล้ว
อะไรฉันต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้ว โดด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 หน้า
นั่น เช็ดมือให้พี่สายเลยพี่สาย
ฉัน หน้า
ยายเช็ดมือก่อนครับผมเช็ดมือนะ
เข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้าน
ยายตัดแค่ใบมันออกค่ะ กำลังขึ้น
โอ้ย โอ้ยหนักอกมาก
แต่แซ่บ ยังเหลือตำอีกตำนึง
เนยตำถั่ว
วันนี้เด็ดนะคะเพราะเป็นถั่วม่วง
ถั่วอันนี้
นี่มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะ โอ้ควบได้ต้องควบดู ยูทำอะไร ยูทำอะไร
มีรสนิดนึงนะนิดนึงนะ
ชูรส
นิดเดียวจริงๆ
ช่วยด้วยไฟไหม้
มันเห็นเขาทำใน YouTube นะฉันกลัวกลัว
ดังต้องไป ลงไปไป
แบบว่า
ด้วย ดังต้องรับ
รสนี่เทลงครึ่งห่อครึ่งซอง
ฉันจะช่วยดับ ดับ ดับ ดับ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  ช่วยมือช่วยมือ ไปด้ว
กลมกิ๊กเลย
โอเคฉันไป อะไรนะ โอ้ยฉันต้องไปก่อน ลาลี นะ